สุมันพยัคฆ์สิทธิเดชลือซา นาโทสุดยอดย่านไตแก้ว สวัสดีนอบาดาลขอจงเสด็จลงมาณกาลบัดนี้ด้วยเถิด สาธุ วันทิตวา สัพพพุทธานังสัพพคุณมเหสินังปาเทจาอาเมสุเจวะสัคเคสุพระมเทเวมหิทิเกกามิปิภริกัมมังสัทธายะพุทธศาสเนสัพเพปิอันตรายาเมมาเหสุตัสสะเตชะสะ
เรียนเชิญ คุณทับทิมวรา คุณวรพร ภาสิดาพร้อมด้วยคณะนะครับได้เข้าไป ที่ร่มก่อนนะครับ ใน
จันทจรเยงทนพงตนอัศมีหงเวหา พระราหูอาสุรินทาตนมืดฟ้ามุงมืดหนาทั่วเวหนตนทะลงวิมานภาษา ในอากาศกับทางเท้าจตุทั้งสี่คือพญาทัตตาลทา เป็นเขาเป็นเงาแก่เทพยดาทั้งหลาย อัญญายังอยู่ สัพเพกาเมจรูเปคิริสิภรตเตจันตลิขีวิมา เอพังจากไหวพรให้มันพันวัดสาเป็นขนาดสักการะลวงเขาให้ถึงสาธุ สา ธุ สา ธุ